งามจะไม่ทัน จะพาเธอไปรำวงสารวันเตียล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 งไม่ดอกสบาจะเตียลงสารวันเตียลงสารวันเตียลงสารวันเตียลงไม่ดอกสบาจะเตียลง ช่วงนี้ข้อขาไม่ค่อยดีด้วย ย่อต่ำไม่ได้ แม่ดอกชบาคืนนี้เจ้าเดินมากลางซอย ตัวพี่เฝ้าคอยเจ้าน้องนางทวินหา แม่เทที่ได้เหตุใดเจ้าถึงหล่นลงมา เจ้าคือดอกฟ้าส่วนพี่คือมาที่นั่งคอย มามาสีจะพาคนดีไปรำวง เร็วเร็วตรงตรงจะพาคนงามไปถึงบ้าน อย่ามัวชักช้าเดี๋ยวนางคนงามจะไม่ทัน จะพาเธอไปรำวงสารวันเตียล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 งไม่ดอกสบาจะเตียลงสารวันเตียลงสารวันเตียลงสารวันเตียลงไม่ดอกสบาจะเตียลงสารวันเตียลงสารวันเตียลงสารวันเตียลงไม่ดอกสบาจะเตียลงสารวันเตียลงสารวันเตียลงสารวันเตียลงไม่ดอกสบาจะเตียลง
เดินทางไปแล้วกันนะจ๊ะช่วงนี้อยู่ต่อกับผมสักหนึ่งผลงานเพลงแล้วกันเนาะพาไปยืนดูแดดกันหน่อยมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยกไปโยกไป เลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปเจอคนเฮงซวยแล้วก็ช่วยไม่ได้แต่ข่าวคนนำมาทั่วถึงเกินไปขนอระบงคือของดวงใจ เอลซอย อาอยู่กับฉันก็ไม่เสียใจไม่เคยเจ้าชู้พี่ไม่เคยนอกใจพี่มันจนคงรับไม่ได้แต่ก็มีปัญญาแต่ไม่เธอสบายก็ได้เจอแล้วเขามาแอบแต่ก็ยืนดูแดดแต่
เลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปเจอคนเฮงซวยแล้วก็ช่วยไม่ได้แต่เขาคนนั้นมาทั่วถึงเกินไปไปนอนระบมคืนคงดวงใจ
ก็เราด ออกเขานั้นเจ้าชู้คิดว่าเธอนั้นคงจะรู้คงไม่เอานะก็มาเคียงคู่แต่สุดท้ายต้องเปิดประตูประตูหัวใจนะเข้ามานั่งนอนไหลส่งผักไทยที่เธอออกไปก่อนแต่บอกคนนี้ไม่ทิ้งเธอแน่นอนแต่บอกเงินทองมีก็ความรักพี่มันจนทำเงินไม่ได้พักเก็บเงินเพื่อเธอจะเห็นค่าความรักเธอไม่นอนนะพี่เสียใจนะไม่ชอบฟังแลมนะพี่ชอบฟังลำโอ้แม่งามคำนี้ไปมีไหมเพราะได้เธอแล้วเขาเปิดแอบแหล่จะก็ยืนดูแดดจนแต่ลงเลยกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจเจอคนเฮงซวยแล้วก็ช่วยไม่ได้อย่าเขาคนนั้นมาทั่วถึงเกินไปไม่หนอระบงคือเขาดวงใจ โย่ เธอไม่ใส่ใจฉันเลยไม่สนนะเหมือนคนไม่มีหัวใจไม่เกี่ยวว่าเธอจะรวยหรือจนเราก็คนเหมือนกันเลยเปิดประตูแล้วก็มานั่งนอนลองเปิดตัวใจให้เข้ามาก่อนที่ว่าคนนี้ไม่ทิ้งฉันแน่นอนมันน่าจะดีกว่าเมื่อครั้งก่อน แต่สุดท้ายฉันต้องนอนจมกองน้ำตาพอดูออกเขานั้นเจ้าชู้ทำลงไปนะว่าฉันไม่รู้ก็เลยเอาเขามาเคียงคู่แต่สุดท้ายต้องกลายเป็นชู้ก็หลอกให้ฉันนั้นเปิดประตูประตูหัวใจนะเข้ามานั่งนอนไหลส่งผักไทยที่เธอออกไปก่อนพอได้เธอแล้วเขาเปิดแอบแอบจะก็ยืนดูแดดแต่ลงเลยกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปเจอคนเฮงซวยก็ช่วยไม่ได้เดี๋ยวเขาคนนั้นมาทั่วถึงเกินไปไม่หนอระบงคืนคมดวงใจ สนุกสนานกันนะครับผมน้องสารต่อกับน้องปิ่นช่วงนี้แล้วกันน้องพี่แดงให้สาวสวยและนั่งเวทีกันด้วยพี่แดงคนหัวใจมากมายไปแล้วกันฮะยัง
เธอแลกให้รอสี่ปีให้เธอเรียนจบ แล้วเธอจะลง มาพบที่เมืองลูกต่อ ทุกทุกคำที่แลงมา พี่ยังตั้งตาเฝ้ารอและเชื่อใจ เสมอว่าเธอนั้นแค่กัน ที่แลจดหมายของเธอทุกๆฉบับ พี่คอยนั่งนับ ทุกคืนทุกวันเอาเวลา อารอเธอกลับ หวนคืนที่เดิมที่เธอจากลานี่ห้าปีกว่า ก็ยังไม่เห็น เงา ไปอยู่ที่ไหน ขวัญใจพี่หลวง โอ้แม่พุ่มพวงเธอลืมพี่หลวงแล้วไหม ให้เธอยืนยันและเป็นนางเป็นนางว่าสี่ปีจะหวนมาใหม่แล้วนี่อะไร ใหญ่เธอลืมสัญญา ไม่เพื่อหรอกน้อง ถ้าเธอจะลืมคนเก่า จะลืมเรื่องราวที่เธอนั้นเคยสัญญา เธออ้อรอได้แนบเนียนพี่ช้ำมันละเกินการดาโทแก้วตา อายุนายอยากให้เธอมาลืมคำ เอ๊ะ ไปอยู่ที่ไหน โอ้แม่พุ่มพวงเธอลืมพี่ลวงแล้วไหม ให้เธอยืนยันแล้วเป็นนางเป็นนางว่าสี่ปีจะหวนมาใหม่แล้วนี่อะไร ใหญ่เธอลืมสัญญา ไม่พื้อหรอกน้อง ถ้าเธอจะลืมคนเก่า จะลืมเรื่องราวที่เธอนั้นเคยสัญญา เธออ่อรอได้แนบเนียนพี่ช้ำเหลือเกินการดาโทแก้วตา อยู่ในอย่าให้เธอมาลืมคำอาโทแก้วตา อยู่ในอย่าให้เธอมาลืมคำโทแก้วตา อยู่ในอย่าให้เธอถึงลืมคำ
โสดนะตอนนี้ส่งเสียงหนึ่งทีได้ไหมวัยรุ่นเอ้ยอย่าไปจ้า เอ้ามันก็ดีเหมือนกัน ให้ใจแล้วมันเจ็บสบาย เอ้ามันจะได้เชื่อฟัง ไม่รักใครง่ายอีกแล้ว มีหมดให้บอก เลยต้องโสดแฮว เอาอกหักละเขาแล้วเจ็บไม่ละหัวใจ เธอก็อยู่ของเธอไอเราน่ะมันแสหาเรือ ชอบไปทำสิ้นเปลืองเอารักไปฝากทำไม
ก็แค่เขาทำแค่ คิดเกินไปใหญ่ แล้วไงแล้วไง ต้องมานั่งล้างท่อน้ำตา เราได้ชิงลาจดจำไว้นะใจเจ้าข้าตอกเลี่ยมที่จำฝังใจใส่โอ่งหินฝังดินเอาไว้อย่ามักง่ายรักใครอีก คงอีกนานเหมือนกัน หัวใจจะหายอักเสบแหบเลยเชียวถึงจะเจ็บเจ็บเจ็บ อย่างไรก็ขอบใจเธอ
ก็ขอบใจเธอ
ช่วยสั่งช่วยสอน
ช่วยสั่งช่วยสอน
หัวใจคนเซ่อ
ไอ้เซอร์ไอ้เซอร์
พระคุณของเธอจะจะจำฝังใจจนตายโอเล่ว่าไงชอบรักเขา
แล้วเขาไม่รัก
ชอบอกหัก
รักเขาข้างเดียวอย่ารักเขาถ้าเขาไม่รัก
จะอกหักหัวใจเสียเสียว
ถ้าเขาไม่ดีมาอยู่กับพี่นะจ๊ะเออ คนโสดมีไหมคนโสดส่งเสียงหน่อย สุดยอดร้องได้ช่วยกันเด้อ เอาจดจำไว้นะใจเจ้ากับยังไง เอาใส่โอ่งหินฝังดินเอาไว้อย่ามักง่ายรักใคร คงอีกนานเหมือนกัน หัวใจจะหายอักเสบโอ้ยถึงจะเจ็บเจ็บเจ็บขี้จะสุดอยู่แล้ว ขอบใจเธอ
ก็ขอบใจเธอ
ที่ช่วยสั่งช่วยสอน
ช่วยสั่งช่วยสอน
หัวใจคนเซ่อ
ไอ้เซอร์ไอ้เซอร์
พระคุณของเธอจะจดจำฝังใจจนตาย ว่าโอ้โอ้ละเธอ สะใจ สุดยอด ถ้าผัวเจ้าชู้มาอยู่กับพี่อู๋ดีกว่าเนาะเออ อย่าไปกระบอกส่งต่อช่วงนี้ น้องช้างใส่ไว้น้องช้าง ไม่เจอนาน ลำใหญ่ไม่ได้เลย อย่ามา ผัวไม่ดีส่งเสียงหนึ่งทีไม่รู้นะ เอาอย่างเอาอย่าง ใส่สุดไว้ลูกจ๋า ไอ้ยะมาตะเรามาโยกกันรักกันเลี่ยโอ้พี่บ่าวน้องสาวอยู่ผู้เลิกหัวโอเคมาตะเรามาโยกกันรักกันเลี่ยโอ้พี่บ่าวน้องสาวอยู่ผู้เลิกหัวโอเค เอาเจอคนสวยจังแล้วใครจะไม่มองน้องข้าวข้างนานแล้วใครจะไม่จ้องหัวใจของพี่ที่ยังไม่มีคู่จองมันอยากให้น้องมาเป็นคู่ใจ ปากแดงคิ้วคมหน้าสมทุกเท้าทีน้องเย้าใจพี่อโทรู้มั่งมาอยากถามสักนิดว่าจะคิดอย่างไรเป็นไปได้ไหมมารักกันบ้า ยิ่งเย้ายิ่งร้อนเย้าเด็กกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งร้อนมาแจมแล้วก็จอยหัวใจกับชา น้องเย้าให้พี่รักพี่ก็เที่ยวให้น้องรักพี่เหมือนกันยิ่งเย้ายิ่งร้อยเย้าเด็กกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งร้อนมาแจมแล้วก็จอยได้เลยทุกวันเย้าดวงใจของสองเราให้เข้ากันให้มันเป็นรักเอ้ยรักเอ้ยรักเอ้ย พี่เบาขอหน่อยสักหน่อยจะได้แฟนดูโก้มากแมนคบไว้ไม่มีเชิญแค่กิ๊กก็เอาได้ยินไหมน้องเอ๋ยพี่เบาแซ่หัวใจแหละ น้อง เอ้ย ช่วยกันช่วยกันมา ไอ้ยะมาตะเรามายกกันรักกันเลยอ่ะ พี่บ่าวน้องสาวอยู่ดูเร็วโอเคมาตะเรามายกกันรักกันเลยอ่ะ พี่บ่าวน้องสาวอยู่ดูเร็วโอ เค ด้านล่างขยับขึ้นมาด้านบนก็ได้นะจ๊ะอย่าไปอย่ามา ยิ่งเยายิ่งร้อยเยาเด็กกันยิ่งเยายิ่งนานมันยิ่งร้อนมาแจมแล้วก็ช่วยหัวใจกับชาน้องเยาให้พี่รักพี่ก็เที่ยวพี่น้องรักพี่เหมือนกันยิ่งเยายิ่งร้อยเยาเด็กกันยิ่งเยายิ่งนานมันยิ่งร้อนมาแจมแล้วก็ช่วยได้เลยทุกวันเย้าดวงใจสองเราให้เข้ากันให้มันเป็นรักเอ้ยรักเอ้ยรักเอ้ย โอเล่ว่าไง
ยิงเย้ายิงร้อยเย้าเด็กกันยิ่งเย้าหนักนานมันยิงร้อยมาแจมแล้วมาจะด้วยใจกับฉันน้องเย้าให้พี่รักพี่ก็จะเย้าให้น้องรักพี่เหมือนกัน เย้ายิงร้อยเย้าเด็กกันยิ่งเย้าหนักนานมันยิงร้อยมาแจมมาจอยอย่างไรทุกวันเย้าดวงใจสองเราให้เข้ากันให้มันเป็นรักเอ้ยรักเอ้ยรักเอ้ย
ยามา ไอ้ยะมาตาเรามาโยกกันรักกันเลี่ยโอ้พี่บ่าวน้องสาวอยู่ดูเร็วโอเคมาตาเรามา พี่บ่าวน้องสาวอยู่กันโมเลโอเค
ขอบคุณครับขอบคุณด้วยนะจ๊ะ รู้เรื่องจะจัดให้อ่า
ขอบคุณครับทยอยทยอยลงนะพี่นะวันนี้นะครับเดี๋ยวให้น้องๆได้นั่งพักหน่อยสักครู่เดี๋ยวร่วมสนุกกันครับเดี๋ยวอยู่กับพี่โอเร่สักครู่แล้วกันครับ
ครับผมก็ผ่านพ้นกันไปกับรอบร่วมสมัยรอบแรกกันด้วยแล้วกันนะครับผมเนาะสนุกสนานให้เต็มที่แล้วกันนะครับผมต้องขอบคุณคุณพี่ที่ร่วมสนุกกับเราทุกรอบกันเลยนะครับผมอ่าก็ขอบคุณที่แนะนำผลงานเพลงขึ้นมาด้วยนะครับผมเนาะก็เป็นเพลง
จ้ะ ครับ อย่าเพิ่งรีบกลับนะครับเพราะว่าค่ำคืนนี้นะครับผมความสนุกเหลืออีกมากมายเลยนะครับผมเดี๋ยวรอบต่อไปก็สลับสับเปลี่ยนแนวเพลงเป็นแนวเพลงย้อนยุคกันบ้างนะครับผมในจังหวะต่างๆนะแล้วก็เพลงรอบของร่วมสมัยกับอีกหลากหลายผลงานเพลงเลยที่หลายท่านชื่นชอบนะครับผมแล้วก็ไม่ชื่นชอบก็มี
ใช่ฮะ ใช่จ้า
นะครับผมก็มีหลายท่านขอขึ้นมาด้วยนะครับผมไม่เกินความสามารถพวกเราจะรีบจัดให้ทันทีเลย นะจ๊ะ
เออขอบคุณด้วยแล้วกันเนาะนั่งดื่มทานไปเรื่อยแล้วกันนะครับผมเนี่ยเบียร์บทสั่งเบียร์กันเลยนะครับผมทางด้านของเบียร์ช้างมีไม่อั้นแล้วกันเนาะ
ครับ มีไม่อั้นเลย
เออ ถูกต้องครับผมเดี๋ยวรอบต่อไปนี้ก็กลับมาเป็นในจังหวะรำวงเก่าๆกันไป
ย้อนยุครอบของย้อนยุคอ่านะครับผมแล้วก็มีหลายเพลงเลยเถอะที่ขอขึ้นมาด้วยนะครับผมรักคำของก็ขอมาด้วย
ใช่จ้า ขอมาด้วย
เดี๋ยวใส่ให้ในรอบนี้เลยได้ขึ้นมาโยกย้ายใส่สะโพกโยกย้ายด้วยกัน
เออ ครับผม
นะครับผมไม่ทราบว่าด้านล่างพอ